เรามีสถานที่ร้านอาหารแนะนำค่ะ ใกล้ฟาร์มจระเข้เลยนะคะ นี่เลย ไก่ย่างสุภาพรค่ะ
พวกเราเราสองมามีใจน้องกันและจูเนียร์ จะพากินพาเที่ยวเล่นให้รื่นเริงสนุกสนานเพลิดเพลินกันห้ามใจติดตามได้ที่ช่อง วาย เค จะจะพาทุกคนสุขสันต์และผ่อนคลายพวกเราเราสองมามีใจน้องกันและจูเนียร์ จะพากินพาเที่ยวเล่นให้รื่นเริงสนุกสนานเพลิดเพลินกันห้ามใจติดตามได้ที่ช่อง วาย เค จะจะพา
โอ้ยกลางวันหิวข้าวแล้วใช่ไหมคะ เรามีสถานที่ร้านอาหารแนะนำค่ะ ใกล้ฟาร์มจระเข้เลยนะคะ นี่เลย ไก่ย่างสุภาพรค่ะ ร้านนี้ถือว่าหนึ่งนะคะ ที่อาหารอร่อยเหมือนกันค่ะ เมนูอีสานเนาะไก่ย่าง ส้มตำซุปหน่อไม้ ลาบน้ำตกโอ้ยแซ่บอีหลีค่ะทุกคน ยังไม่พอแค่นั้น จะไปเมนูยำก็มี เมนูต้มยำ ต้มจืดเด็กๆ น้อยๆ มากินก็ได้นะคะ ก็มีตั้งแต่ไก่ทอดหมูทอดมีทุกอย่างค่ะทุกคนให้มาเถอะนะคะ ที่นี่ร้านบรรยากาศก็เป็นกันเองแบบนี้ค่ะ แล้วอาหารที่เราสั่งก็มาแล้วนะคะ อันนี้คือซุปหน่อไม้ค่ะเปรี้ยวข้าวคั่วเยอะที่นี่ใช้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นเมนูต่อไปก็คือ น้ำตกหมูค่ะทุกคน ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เรายังมีเมนูอีกเมนูหนึ่งก็คือส้มตำไทย ปูกุ้งตัวเบ้อเริ่มเลยอ๋ออันนี้ก็ขาดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือไก่ทอดค่ะ ใหม่ๆร้อนๆอร่อยกรอบๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
พวกเราเราสองมามีใจน้องกันและจูเนียร์ จะพากินพาเที่ยวเล่นให้รื่นเริง
อืมอยากจะให้รู้นะคะว่ามันอร่อย ถ้าเกิดความหิวแล้วก็ความกลิ่นของมันออกไปที่ในทีวีได้เนี่ย ก็คงจะดีนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากินแทนให้ อืมอือหือ แซ่บค่ะ และไปดูกับคำต่อไปนะคะ อืม ค่ะที่บอกกันว่าผัดไทยต้องตัวโตๆอย่างนี้นะคะอ้าวตักเข้าไปเลยค่ะ สับเส้นมะละกอไปนิดนึง แล้วก็นำเข้าปากต่อเหมือนกันนะคะ อืม แซ่บอีหลี ค่ะทุกคนปีกไก่ที่เรารออยู่ มาร้อนๆใส่งาไปนิดนึงนะคะ ด้วยความสวยของมันเป็นแบบนี้ อืม โอ้โห กรอบค่ะอืม บอกแล้วว่าแซ่บอีหลี ต่อไปนะคะ เราจะกินซุปหน่อไม้ค่ะ แซ่บบอ เดี๋ยวจะบอกทุกคนเลยนะคะว่า มันแซ่บจริงๆอืม แซ่บอีหลี ไม่พอแค่นั้นค่ะ ผักที่นี่นะคะ กรอบ โอเคกรอบเหมือนไก่เลยค่ะ อร่อยจริงๆ อ่ะกินแค่นี้ไม่พอค่ะ เราต้องต่อด้วย แป๊บซี่ที่นี่เขามีแป๊บซี่นะคะ เราเอาเป็นแบบลิตรเลยนะคะ เผ็ด อร่อยแซ่บ อืม ขนาดแป๊บซี่ยัง วันนี้เรามีเด็กน้อยมา ร่วมเฟรมด้วยนะคะ ในการทดสอบการกินไก่นะคะ กับข้าวเหนียวนะคะอ่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้ รสชาติเป็นยังไงบ้างคะอ๋อขอชิมข้าวเหนียวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีผลลัพธ์ออกมานะคะอ่ะ แล้วก็ กินแป๊บซี่ต่ออีกค่ะ เดี๋ยวขอกินแป๊บซี่อีกทีนึงนะคะแล้วกินอะไรต่อคะ
แซ่บอีหลีเด้
อ้าวแซ่บอีหลีเด้อค่ะทุกคน
อ
แล้วก็ฝากทุกคนนะคะว่าอย่าลืมติดตาม กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ช่อง YKJ ด้วยนะคะแซ่บอีหลีเด้อ
พวกเราเราสาว